ในชีวิตของเราจะมีบางคนที่ทำให้เราทุกข์มากที่สุด แต่รู้ไหมว่า เขาอาจเป็นครูที่ดีที่สุดในชีวิตเรา คนที่ดูถูกเรา คนที่พูดจาแทงใจ คนที่ทำให้เราเจ็บปวด ทั้งหมดนั้นไม่ใช่ศัตรู แต่คือครูที่เข้ามาทดสอบความอดทน ความเข้าใจ และการให้อภัยของเรา เพราะทุกครั้งที่เราทุกข์ใจเราจะถูกบังคับให้เราเติบโต เราต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจ ต้องเรียนรู้ว่า เราควบคุมคนอื่นไม่ได้ แต่เราสามารถควบคุมใจตัวเองได้ อย่าโกรธเขาเลย เขาแค่รับบทบาทที่กรรมเก่าบันดาลให้เขาเป็น เพื่อให้เราผ่านบททดสอบนี้ไปให้ได้ เมื่อเราผ่านความทุกข์ เราจะเข้มแข็งขึ้น เมื่อเราให้อภัย เราจะสงบขึ้น และเมื่อเราเข้าใจ เราจะมีเมตตามากขึ้น คนที่ทำเราทุกข์อาจไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย แต่ใจของเราเปลี่ยนไปแล้วแบบเงียบๆ และนั่นแหละ คือสิ่งที่สำคัญที่สุด